Not to be rude, but this
อ่ะให้แม่บอกว่าสิ่งนี้มันก็คือ
มันเหมือน
Mm-hmm.
นี่ก็กินสองอัน วันนี้นะคะเราจะมีผลไม้ขึ้นชื่อของไทยในแต่ละจังหวัดมาให้เด็กๆได้ชิมกัน
Will there be soft food?
Fruit.
Please? Fruit?
ผลไม้
คือเด็กๆอ่ะเขาก็จะไม่ค่อยรู้จักผลไม้ขึ้นชื่อของแต่ละจังหวัดเนี่ยมีอะไรบ้างนะ วันนี้ตุ๊กเลือกมา ห้า อย่างที่จะให้เด็กๆได้ลองเทสกัน ตุ๊กจะให้เขาลองเดาดูว่าอันไหนคือผลไม้ที่เป็นของขึ้นชื่อของจังหวัดนั้นๆ
ใช่
Did you know that Mangkut is the queen of fruits?
จริงเหรอใครบอก
จริง
มงคุดคือมงกุฎก็เลยเป็นควีนเหรอ
ก็ใช่ Queen of Fruit อ๋อ
ตายแล้วนะนาวเพิ่งรู้
โอเค Are you guys ready?
Yes, I'm totally ready.
อื้อหือ
ของดีที่แรกก็คือส้มโอทับทิมสยามปากพนัง จากจังหวัดนครศรีธรรมราช ให้ทายว่าชิ้นไหนเป็นของดีจากจังหวัดนครศรีธรรมราช
หาได้นี่กิน
It's sweet.
อันไหนอร่อยกว่ากัน
I like this one so much. This one one hundred and this one one hundred. This one ninety-nine. This one one hundred.
ฮะ
อันไหนคือของดีจากจังหวัดนครศรีธรรมราชคะ
This one, this one, this one.
เพราะว่าอะไรอ่ะรสชาติเป็นยังไง
It's more juicier.
เฉลยเลยก็คือ
อันนี้
นั่นก็คือ yes
It's called cha-cha-cha.
อันนี้ก็กินสองอันเลยอ่ะ อันต่อไป กล้วยเล็บมือนางของดีจังหวัดชุมพรนะคะ
What is this?
กล้วยเล็บมือนาง
What is this? กล้วยธรรมดา
ให้จินกับเรนนี่ลองทายว่าอันไหนคือของดีของจังหวัดชุมพรนะคะ
Soft. Never mind.
รสชาติมันต่างกันไง
นี่หวานกว่า
ของไว้นี่อันไหนคะ นี่จะอิ่มแล้วเนี่ย
สรุปชอบหมด
I give this one hundred. I give this eighty.
แล้วอะไรเนี่ย
one hundred. No, no. twenty.
สับสนได้คะแนน
แล้วอีกอันหนึ่งอ่ะ
Three, four.
เฉลยนะคะ ไม่รู้นะเราลืมเฉลย
กล้วยเล็บมือนางจากจังหวัดชุมพรของเรนนี่ก็คือจานสีชมพูของพี่จินคือจานสีเขียวที่พี่จินชอบนั่นแหละ
Yay! I love bananas.
ลิ้นแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะบางคนก็อาจจะชอบรสชาติแบบนี้มากกว่า
ใช่ แต่จริงเขาเป็นคนชอบกินกล้วยเขากินกล้วยเยอะมากว่าอาจจะจำแนกรสชาติได้
อืม จริงๆเรนนี่ก็กินทั้งสองจานจะหมดแล้วเนี่ย
แต่นี่ก็ชอบทั้งสองจานนั้นต่อไปก็คือ
สับปะรดบ้านคาจากจังหวัดราชบุรี
This is the one that Sabu Sabuli.
สบุรี
บุรี
It's a secret flavor.
อันนี้คือสับปะรดบ้านคาจังหวัดราชบุ รี
Very juicy.
อันนี้ง่าย อันนี้ลองเทสแล้วรู้เลยอ่ะแล้วก็
This one, right? I like this one.
ไม่ใช่ใช่
This is way, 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 way much better. This is sweeter. This is harder. And so I like this one. I like this one.
เต็มคำเลยอ่ะอืม
อ่ะตอบพร้อมกัน one two three
ที่
เฮ้ย หนูตอบชมพูหนูก็ตอบชมพูสิ
ลังเล
I like this one.
เพราะอะไรที่สดจะไปชี้อีกจานหนึ่ง forward หนึ่งสองสามถูกต้อง
รสชาติเป็นยังไงคะ อธิบายหน่อยค่ะ
More sweet, I love it. This is more sweet, and this is so hard.
อื
It's like, I got.
ม โอเคหลับตาหลับตาหลับตาก้มหน้าไว้
Wait. อ่ะ open your eyes.
It looks gross.
It tastes so good.
What is this? What is this?
This looks like
What is <laughs> Not to be rude, but this kind of looks like poop.
อ่ะให้ แม่บอกว่าสิ่งนี้มันก็คือ อะไรนะ
มันเหมือนมะขามหวานเพชรบูรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ It tastes good นะ
ชิม ไม่ใช่ไม่ต้องแกะนะนะแกะ
อุ้ยแก่แล้วค่ะ เขาไม่เคยเห็นจริง
Ew.
ไม่เคยเห็น
ไม่เคยให้กิน
Mm-hmm.
ใช้ใช้มือได้เดี๋ยวเอาทิชชู่มาให้ทิชชู่เปียก
Mm-hmm. To be rude, I don't like choose it.
ออกมาเอาจากตกคำจากนั่นเอา
พี่จินกินแล้วนะคะ
มันอร่อยจริง
I whoa.
อ่ะ
This one, I think this is better. I don't like two of them, but I think this is better.
What should we I don't like children?
เขาอุตส่าห์พูดเพราะว่าอะไรรู้ป่ะคือไม่ได้ตั้งใจจะหยาบคายนะ แต่ว่าไม่ชอบทั้งสองจาน
ไม่ชอบรสชาติของมะขามนะคะเด็กๆ อันไหนมาจากเพชร
จังหวัดเพชรบูรณ์
นี่เรนนี่ไม่เอาทั้งคู่เฉลยนะคะ ก็คือจานสีเขียวกับจานสีเหลืองนะคะ
สองคนนี้ไม่ใช่คนกินมะขามเช่นตุ๊กนะคะ ดูสิดูเทียบกัน ความอ้วนความอ้วน อันนี้เปรี้ยว
Round.
เนื้อบางๆ แต่อันเนี้ยมีความเนื้อเยอะ เนื้อแน่น หวาน อันนี้อร่อยมาก
ไม่ชอบ
สุดท้ายก็คือมะพร้าวน้ำหอมจากจังหวัดราชบุรี
Thank goodness it's มะพร้าว
นี่จำรสชาติไว้ จำรสชาติแก้วใสไว้ อ่า แล้วก็แก้วฟ้าสิ คิดว่าอันไหนมาจากจังหวัดราชบุรี
หนึ่ง สอง สาม ถูกต้อง
This one is weird, and this one more normal.
เพราะอะไร
I already love น้ำมะพร้าว
บอกว่า
so I love this one. Yes, me too. This one. So, so, but this one's not what I think it is. So this one's refreshing, but this one I feel like is weird.
หมดแล้วนะคะ
ผลไม้ที่เป็นของดีในแต่ละจังหวัดนะคะ ที่เราให้เด็กๆมาชิมกันวันนี้มาจากเพจ Gi thailand เป็นเพจของกรมทรัพย์สินทางปัญญา ที่นำของดีประจำจังหวัดที่ผ่านการคัดเลือกและมาตรฐานต่างๆ มาให้คนไทยได้รู้จักและก็เลือกซื้อกันนะคะ
อยากชวนทุกคนที่สนใจ อยากอุดหนุนช่วย ชาวบ้านชาวสวน
สามารถเข้าไปติดตามได้ที่เพจ Gi thailand ได้นะคะ หรือสั่งซื้อได้ที่ทางคอมเมนต์แรกได้เลยค่ะ
See you tomorrow. I'm gonna eat some pizza. It's sweet.